เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับยางดีทั้งสี่เส้นเลย กับราคาเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้นเองเอาไว้ใช้งานกันคุ้มๆครับกันแดดกันฝนดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับ จะเดินทางไกลกับข้ามกลางคืนขนของก็ไม่ต้องหอบกันพลุงพลังครับราคานี้ สุดคุ้มครับเครื่องดีเกียร์ดีกระจกไฟฟ้าครับเครื่องหัวฉีดเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ราคาไม่แพงครับ สามหมื่น บาทเท่านั้นถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถไหมท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันนะครับสำหรับรถสวยๆราคาถูกๆก็ฝากกดถูกใจไปด้วยครับตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันก่อนครับได้หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับ สุดคุ้มเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าสภาพดีห้องโดยสารสะอาด นี่ครับเบาะสภาพดีเบาะไม่ขาดนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยพร้อมใช้งานกันได้เลยครับราคานี้ สามหมื่น บาทเท่านั้นเอง สามหมื่น ถ้วนๆเลยนะครับรถปี เก้าสาม ครับ Nissan ซันนี่ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ